โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา ร่วมกับโรงเรียนวัดวังพลับเหนือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 นำเสนอ โครงงานวิทยาศาสตร์ตามวัฏจักรการสืบเสาะหาความรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องใบไม้กินได้ สืบเนื่องจากกิจกรรมในวิชาวิทยาศาสตร์ครูให้นักเรียนทำใบงานสำรวจพืชและสัตว์ที่พบภายในบริเวณโรงเรียน ในขณะที่นักเรียนเดินสำรวจนั้น น้องมายพบว่ามีหนอนกัดกินใบไม้ น้องกัสจึงถามคุณครูว่าหนอนกินใบไม้ได้ แล้วเรากินใบไม้ได้ไหมคะ นักเรียนตื่นเต้นและสนใจกันมากจึงพากันเดินสำรวจใบไม้ที่มีหนอนกินและพูดคุยกัน จากนั้นครูชวนนักเรียนร่วมกันหาคำตอบว่าใบไม้ในโรงเรียนกินได้ไหม โดยโครงงานวิทยาศาสตร์ตามวัฏจักรการสืบเสาะ ขั้นตอนที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นักเรียนชั้นป.1 ช่วยกันตั้งคำถาม พบว่ามีคำถามมากมายและมีคำถามที่น่าสนใจที่นักเรียนอยู่ 2 คำถามคือ ใบไม้ในโรงเรียนมีกี่ชนิดที่กินได้ และใบไม้ชุบแป้งทอดได้ไหม จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ครูให้นักเรียนแต่ละคนสำรวจใบไม้ที่กินได้ภายในบริเวณโรงเรียนพบว่าในโรงเรียนมีใบไม้จำนวน 15 ชนิดได้แก่ ใบอโศก ใบสะเดา ใบมะขาม ใบขี้เหล็ก ใบตำลึง ใบชบา ใบเข็ม ใบมะนาว ใบเตย ใบมะยม ใบสาริกาด่าง ใบกล้วย ใบสนหอม ใบจิก และใบกระทกรก
น้องมิ้นวันนี้ได้ใบอะไรมาคะ
ใบมะขามค่ะ
ออกัสล่ะลูก
ไม่รู้ค่ะ
น้องไม้
ใบสะเดาค่ะ
น้องน้ำตาล
ใบสนค่ะ
น้องคริสตัน
ใบยี่โถค่ะ
น้องแพรวาล่ะคะ
ไม่รู้ค่ะ
น้องท็อป ได้ใบอะไรมาครับ
ใบมะยมครับ
พี่ไทยล่ะครับ
ใบมะม่วงครับ
พี่กัสล่ะครับ ได้ใบอะไรมาครับ
ไม่รู้ครับ
ของครูขอดูใบหนูหน่อย ไหนหนูได้ใบอะไรมา พี่กัสชูสูงๆหน่อยครับ โอเค พี่กัสยังไม่รู้ใช่ไหม เด็กๆ ไหนดูใบไม้ของทุกคนหน่อยค่ะ ต่อไปเราจะไปทำอะไรกันต่อดีคะ ไปหาข้อมูลใช่
หลังจากนั้นครูนำเด็กๆทำการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตพบว่ามีใบไม้ที่กินได้ทั้งหมด 12 ชนิด ได้แก่ ใบสะเดา ใบขี้เหล็ก ใบตำลึง ใบชบา ใบมะขาม ใบเข็ม ใบมะนาว ใบเตย ใบมะยม ใบกล้วย ใบจิก ใบกระทกรก และใบไม้ที่กินไม่ได้ 3 ชนิด คือ ใบอโศก ใบสาริกาด่าง ใบสนหอม จากนั้นนักเรียนทำการบันทึกข้อมูลลงในแบบบันทึก หลังจากที่รู้แล้วว่าใบไม้ไหนกินได้ นักเรียนชั้นป.1 ได้สุ่มเลือกใบไม้ 4 ชนิด เพื่อเอาไปชุบแป้งทอด แต่ก็เกิดคำถามที่ 2 ขึ้นมาว่า ทอดกับแป้งชนิดไหนจะกรอบอร่อยที่สุด จากนั้นเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ นักเรียนชั้นป.1 ทดลองสืบเสาะหาแป้งชนิดไหนที่ใช้ทอดใบไม้แล้วมีความกรอบมากที่สุด โดยใช้แป้งปริมาณ 5 ช้อนโต๊ะ และน้ำปริมาณ 150 มิลลิลิตร มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 4 สังเกตและบรรยาย นักเรียนชั้นป.1 ร่วมตอบคำถามคุณครู และอภิปรายผลการทดลองใบไม้ชุบแป้งทอด
นักเรียนคะแป้งชนิดไหนที่เรานำมาทอดใบไม้แล้วกรอบที่สุดคะ
แป้งทอดกรอบ
แล้วแป้งทอดกรอบนี้เราใช้แป้งทอดกรอบในปริมาณเท่าไหร่คะ
5 ช้อนโต๊ะ
กับน้ำเท่าไหร่ลูก
150 มิลลิลิตร
เก่งมากเลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 5 บันทึกข้อมูล นักเรียนชั้นป.1 บันทึกผลการทดลองลงในแบบบันทึก ขั้นตอนที่ 6 อภิปรายผล นักเรียนร่วมกันอภิปรายผลการทดลอง และออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน แป้งข้าวเจ้า เมื่อนำใบไม้ไปชุบแป้ง แป้งเกาะตัวกับใบไม้ไม่มากและมีความกรอบน้อย แป้งข้าวโพด แป้งจะกระจายออกจากใบไม้ แป้งไม่ติดกับใบไม้ไม่กรอบแป้งสาลี แป้งจะเกาะติดกับใบไม้ และคงรูปร่างมีความกรอบแบบแข็ง แป้งทอดกรอบ แป้งเกาะติดกับใบไม้ และคงรูปร่างมีความกรอบพอดี และนานกว่าแป้งชนิดอื่น เพราะในแป้งทอดกรอบมีส่วนผสมของแป้งสาลี แป้งข้าวเจ้าแป้งมันจึงทำให้แป้งคงความกรอบนาน จึงสรุปได้ว่าใบไม้กินได้ และใบไม้ชุบแป้งทอดกรอบจะทำให้ใบไม้กรอบที่สุด โครงงานวิทยาศาสตร์ตามวัฏจักรสืบเสาะทำให้นักเรียนชั้น ป.1 และชั้นอื่นๆ ได้ทราบถึงประโยชน์ของใบไม้ใกล้ตัวเรา และยังทำให้การเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ สนุกและน่าสนใจมากขึ้น